ในช่วงที่ผ่านมาเพื่อนๆก็จะเห็นเนาะว่าราคาทองเนี่ยมันขึ้นไม่หยุดเลยมันขึ้นแบบขึ้นเรื่อยๆจนทุกคนก็อาจจะเริ่มสงสัยว่าแล้วฉันเนี่ยควรจะกระโดดเข้าไปซื้อทองด้วยดีไหมเพราะฉะนั้นในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมมาสรุปให้ฟังว่าไอ้ทองคำเนี่ยซื้อดีไหมมันเหมาะกับใครแล้วถ้าอยากจะซื้อจริงๆเนี่ยซื้อวิธีไหนคุ้มสุดสำหรับตอนนี้เดี๋ยวคลิปนี้ผมเล่าให้ฟังครับไปฟังกันเลยดีกว่า แต่เดี๋ยวก่อนพอพูดถึงทองคำเนี่ยก็นึกได้ว่าลืมอะไรไปอะนะ ปิ้วปิ้วปิ้วปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปัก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  ปุ๊บปองปองเปงเปงปงเอ๋ ทุกคนดู ดิใส่กริ้งเลยอ่ะเห็นกล้องเลย โล่ทองแต่ไม่ใช่ทองแท้ <laughs> ได้เวลาเปลี่ยนป้ายแล้วอะนะ ทอง นั่นแหละนะฮะอะไรนะนายบอกว่าคลิปที่แล้วผมแปะโล่ทองไปแล้วเหรอ แน่ใจเปล่า <laughs> เอาเป็นว่าไปฟังกันเลยดีกว่าครับผมเย้ สวัสดีครับผมต้านะครับก็เอาจริงๆเนี่ยเราถึงล้าน sub ตั้งนานแล้วผมแค่ไม่ได้เอาโล่มาโชว์ให้ดูเฉยๆก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับผมที่ติดตามมาอย่างยาวนานโอเคเราเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตเนี่ยหลายปีที่ผ่านมาราคาทองอ่ะมันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆใช่ปะอย่างช่วงที่ผ่านมาก็โอ้โหทำ new high ไปเรื่อยๆเลยในขณะที่หุ้นไทยเนี่ยผ่านไป10 ปีก็ยังอยู่ที่เดิม นั่นแหละเพื่อนๆก็อาจจะเริ่มแบบเอ๊ะหรือว่าเราควรจะซื้อทองกันบ้างแล้วก็เราลองย้อนกลับไปดูกราฟทองกันก่อนดีกว่าเนาะถ้าเกิดเราลองย้อนกลับไปเนี่ยเราจะชอบได้ยินตำนานจากพ่อแม่เนาะว่าแบบเอ้ยเมื่อก่อนเนี่ยราคาทองคำมันบาทนึงเนี่ยแค่400 บาทเอง1 บาททองคำอะนะเท่ากับ400 บาทเนี่ยแล้วก็ที่ผ่านมาตลอด30 ปีก็โอ้ยขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะซึ่งไอ้ช่วงเนี้ยที่มันไฮป์กันก็เพราะว่าก่อนหน้านี้ทองคำอะถ้าเกิดเราลองดูกราฟเนาะราคามันจะแบบติ๊กตึกติ๊กตึกติ๊กตึกเหมือนติดแนวต้านอะไรสักอย่างตรงเนี้ยมาสักพักแล้วแล้วเหมือนที่ผ่านมามัน break out มันทำ new high ก็อาจจะมีปัจจัยมาจากหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสงครามที่มันไม่จบสักทีหรือว่าเรื่องของภาวะเศรษฐกิจอเมริกาดูเหมือนว่าเศรษฐกิจจะยังไม่ฟื้นแล้วก็ช่วงที่ผ่านมาธนาคารกลางของแต่ละประเทศเนี่ยก็มีการทยอยซื้อทองคำตุนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆราคามันก็เลยเป็นขาขึ้นอะไรอย่างนี้นะอ่ะนั่นแหละแล้วก็กลับมาที่คำถามมาว่าแบบเอ้าพี่ฮะแล้วผมควรจะซื้อทองคำเลยดีหรือเปล่างั้นเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะสรุปให้ฟังเลยแล้วกันว่าไอ้ทองคำเนี่ยมันน่าซื้อจริงไหมแล้วใครเนี่ยที่เหมาะที่จะซื้อทองคำบ้างแต่ก่อนอื่นขอขอบคุณสปอนเซอร์หลักของเราในคลิปนี้ซึ่งคือ Dime แอปที่ทำให้เราสามารถซื้อทองคำได้ด้วยเงินเริ่มต้นเพียงแค่100 บาทซึ่งซื้อยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมอธิบายท้ายคลิปแล้วกันนะงั้นไล่ไปทีละข้อเลยแล้วกัน ซื้อทองคำดีไหม อันดับแรกเนี่ยผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยได้เข้าใจก่อนเนาะว่าแบบตัวทองคำเนี่ยมันเป็นสินทรัพย์การลงทุนที่มีจุดเด่นยังไง แล้วก็มีประโยชน์ยังไง ซึ่งปกติแล้วเวลานักลงทุนซื้อทองคำเขาจะคาดหวังแค่2อย่างหนึ่งก็คือการเก็งกำไร และ2ก็คือเพื่อกระจายความเสี่ยงซึ่งการลงทุนแบบ2วิธีนี้จะมีวิธีการที่ต่างกัน มาที่อย่างแรกก่อนก็คือเรื่องของการเก็งกำไร คือต้องบอกว่าปกติแล้วเนี่ยทองคำเนี่ยเขาจะถือว่าเป็นสินทรัพย์ที่เป็น safe haven เพราะทองคำเนี่ยถือว่าเป็นสินทรัพย์ที่มีมูลค่าในตัว ต่อให้เศรษฐกิจมันจะพังทลายลงหุ้นมันตกกันหมดใช่ป่ะ ทองคำก็จะยังคงอยู่ หรือต่อให้เกิดมีเหตุการณ์สงครามอะไรเกิดขึ้น ประเทศมันเจ๊งเนี่ย หรือถ้าธนาคารเจ๊งเงินที่ฝากไว้ในธนาคารก็อาจจะหายได้เหมือนกัน ไม่เหมือนกับทองอะทองคำก็ยังจะอยู่ทองมันไม่เจ๊งในทางกลับกันถ้าเกิดเราซื้อหุ้นใช่ป่ะถ้าเกิดเศรษฐกิจของประเทศนั้นมัน crash เนี่ยหุ้นเราก็จะตกตามหรือถ้าเกิดเราถือเงินสดก็จริงอ่ะแต่ว่าถ้าเกิดประเทศนั้นมันเจ๊งขึ้นมาเงินมันก็สามารถ devalue เสื่อมค่าได้เหมือนกันแต่ทองคำเป็นสิ่งที่แบบคนให้ความเชื่อใจมานับหลายพันปีหลายๆคนจึงมองว่าทองคำนั้นมีค่าในตัวดังนั้นเราจะเห็นว่าเวลาโลกมันเกิดสงครามบางอย่างขึ้นใช่ป่ะหรือว่ามีความขัดแย้งอะไรเกิดขึ้นเนี่ยราคาทองคำมันเลยจะขึ้นประมาณนั้นเลยครับดังนั้นพวกที่ซื้อทองแล้วมาเล่นเก็งกำไรซื้อตอนมันถูกขายตอนมันแพงเนี่ยเขาก็จะพยายามดูเรื่องของพวกข่าวหรือปัจจัยทางเศรษฐกิจต่างๆที่จะมาส่งผลกับราคาทองอย่างที่2ก็คือซื้อเอาไว้เพื่อกระจายความเสี่ยงคือต้องบอกว่าคุณสมบัติของทองอีกอย่างหนึ่งก็คือ correlation ของราคาทองคำกับสินทรัพย์อื่นเนี่ยมันต่ำถ้าพูดภาษาไทยก็คือราคาของทองคำเนี่ยมันไม่ค่อยสัมพันธ์กับราคาของสินทรัพย์อื่นๆอย่างเช่นเวลาเราจะซื้อหุ้นใช่ป่ะถ้าหุ้นมันขึ้นเนี่ยมันมักจะขึ้นพร้อมๆกันทั้งตลาดซึ่งนั่นเป็นข้อดีเพราะว่าการที่เราซื้อทองเอาไว้เนี่ยถ้าเกิดตลาดหุ้นมันตกลงมาทองคำมันจะไม่ตกตามมันลดความเสี่ยงได้และเนื่องจากว่าราคาทองคำเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นหรือว่าลงตามตลาดหุ้นหรือว่าตามตลาดพันธบัตรอื่นๆเนี่ยมันเป็นสินทรัพย์ที่มีราคาเป็นเอกเทศของมันดังนั้นถ้าเกิดเราผสมทองคำลงไปในพอร์ตลงทุนของเรามันจะทำให้ผลตอบแทนของพอร์ตเราเนี่ยมัน smooth มากขึ้นอ่ะหรือก็คือลดความเสี่ยงของพอร์ตการลงทุนนั่นแหละตามทฤษฎี Modern Portfolio เลยนะแม้แต่ Ray Dalio เนี่ยเขาก็แนะนำให้แต่ละคนมีทองติดพอร์ตเอาไว้อะนะและทองคำยังมีคุณสมบัติอีกอย่างคือเป็น inflation hedge asset หรือก็คือราคาของทองคำเนี่ยมันลอยตัวตามเงินเฟ้อดังนั้นถ้าให้เทียบระหว่างเก็บเงินไว้ในทองคำกับเก็บเงินไว้เป็นเงินสดเฉยๆเนี่ยถือทองคำยังจะดีซะกว่าเพราะมันสร้างผลตอบแทนได้ดีกว่าเงินเฟ้อนะและเป็นเหตุผลว่าทำไมช่วงที่เงินมันเฟ้อจัดๆเนี่ยคนถึงหันมาถือทองคำกันเยอะประมาณนั้นแต่ถึงกระนั้นเนี่ยทองคำก็มีข้อเสียนะนั่นก็คือทองคำอ่ะอย่าลืมมันเป็นแค่ก้อนโลหะสีเหลืองๆมันไม่สามารถจ่ายปันผลได้เหมือนกับหุ้นแล้วก็ราคาของมันเนี่ยไม่ได้มาอ้างอิงจากพื้นฐานเหมือนกับพวกหุ้นที่ดำเนินธุรกิจดีแล้วราคามันจะขึ้นนึกออกปะราคามันมาจาก demand supply ล้วนๆเก็งกำไรได้อย่างเดียวมันก็เป็นเหตุผลว่าทำไมวอร์เรน บัฟเฟตเขาไม่ชอบทองคำเลยราคาไม่ได้มาจากพื้นฐานแล้วก็จ่ายปันผลไม่ได้เหมือนหุ้นอย่างที่2ก็คือถึงแม้ว่ามันจะขึ้นว่าเป็น safe haven ใช่ปะอันนั้นมันคือในทางทฤษฎีเนาะแต่ถ้ามองจากมุมของกองทุนเนี่ยพวกกองทุนทองคำเขาถือว่าเป็นกองทุนที่มีความเสี่ยงระดับ 8 ระดับสูงสุดเลยนะเพราะว่าเขาถือว่าเป็นสินทรัพย์ทางเลือกขนาดกองทุนหุ้นน่ะความเสี่ยงยังอยู่แค่ระดับ 6 เอง ดังนั้นเนี่ยจะลงทุนทองต้องศึกษาให้ดี ถ้าสรุปสั้นๆมันเหมาะกับใครใช่ไหมแน่นอนอันดับที่ 1 เหมาะกับคนที่อยากเก็งกำไรทองคำบางคนเนี่ยเขาชอบทองคำอยู่แล้วเนาะ <laughs> แล้วก็อย่างที่ 2 ก็คือเหมาะสำหรับคนที่อยากจะออมทอง อยากจะเอาทองเนี่ยเข้าไปเสริมไว้ในพอร์ตตัวเองเพื่อกระจายความเสี่ยง ซื้อแล้วถือระยะยาวอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกัน ซึ่งโดยส่วนตัวผมขอบอกเลยแล้วกันว่าจริงๆแล้วอ่ะผมไม่ใช่ติ่งทองคำนะผมชอบหุ้นมากกว่า แต่ถึงกระนั้นเนี่ยการที่เรามีพวกสินทรัพย์อื่นๆเอามาติดพอร์ตเอาไว้บ้าง อาจจะมีทองคำสัก 5% ของพอร์ตอะไรอย่างเงี้ยมันก็ช่วยลดความผันผวนของพอร์ตเราได้เหมือนกันเผื่อช่วงไหนหุ้นตกจะได้ขายทองส่วนเนี่ยเอาไปซื้อหุ้นต่อประมาณนั้นนะแต่ทองอาจจะไม่ได้เป็นกำลังทัพหลักที่ทำให้พอร์ตของผมโตนะเป็น support แล้วถ้าอยากจะซื้อทองคำซื้อวิธีไหนดีที่สุดผมก็สรุปเอามาไว้ให้แล้วนะเพราะนี่มันปี 2024 แล้วเราไม่จำเป็นต้องไปซื้อทองคำที่หน้าร้านกันแล้วนะอันนี้ฝากบอกแม่ผมเฉยๆต่อคิวโคตรนานผมแบ่งเป็น 3 วิธีหลักๆแล้วกัน วิธีที่ 1 คือซื้อทองแท่งไปเลย ข้อดีก็คือมันจับต้องได้มันฟิน แล้วบางคนเนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่าปลอดภัยกว่า เพราะได้ถือเอาไว้จริงๆอะนะ ไม่ใช่ทองกระดาษ เป็น the same old gold ลองฟังเสียงดูสิ รู้สึกดีใช่ไหมล่ะ ทองบิน ทองบิน ยืมแม่มาด้วยไม่ใช่ทองผมด้วยซ้ำบอกแล้วทองมันคือโลหะนิ่มๆนะ ส่วนข้อเสียก็คือ ส่วนข้อเสียก็คือ ทองคำเนี่ยมันหนักมันย้ายยาก ถ้าจะเก็บไว้ในบ้านมันต้องเก็บไว้ในตู้เซฟ ถ้าบ้านไฟไหม้หรือน้ำท่วมก็ต้องอุ้มไปด้วย หรือถ้ามีโจรมาบ้านโจรก็ไม่ต้องหานาน ไปแกะตู้เซฟได้เลย การิ การิ อาจจะทำให้เกิด anxiety ไม่อยู่บ้านแล้วกังวลกลัวทองหายนะ นอกจากนี้เนี่ยทองคำยังต้องเสียค่าบล็อก ถ้าเราซื้อเป็นทองแท่ง หรือถ้าเป็นทองรูปพรรณเนี่ยก็ต้องเสียค่ากำเหน็จ จะซื้อจะขายทีนึงเนี่ยก็ยากแล้วก็ช้า บางครั้งช่วงไหนทองราคาลงเยอะๆเนี่ยไปซื้อหน้าร้านมันไม่มีขาย ต้องรอคิวนานต่อคิวหน้าร้าน หรือบางครั้งก็โดนกดราคาตอนเอาไปขายได้เหมือนกัน ถ้าเกิดทองคำมันคนละยี่ห้อนะ ผมแล้วงงจริงๆทำไมแม่ชอบซื้อทองแท่ง แล้วก็ใช้ให้ผมไปยืนขายอยู่เนี่ยแค่ระบายความในใจเฉยๆครับวิธีที่ 2 ซื้อผ่านกองทุนรวมหรือว่า ETF หรือก็คือแทนที่เราจะไปซื้อทองคำแท่งแบบของจริงมาเนี่ยเราเอาเงินไปซื้อกองทุนที่เขาเอาเงินเราเนี่ยไปซื้อทองอีกทีหนึ่งซึ่งก็จะมีกองทุนทั้งประเภทที่เป็น Active Fund แล้วก็ Passive Fund ถ้าเกิดเราซื้อเป็นกองทุนแบบ Passive Fund มาเนี่ยก็เหมือนกับว่าเราซื้อทองคำมาถือไว้เลยนะเพราะว่าไอ้กองทุนแบบ Passive เนี่ยมันจะสร้างผลตอบแทนใกล้เคียงกับการถือทองคำไว้เองมากๆแต่มันก็จะมีข้อเสียอยู่นะก็คือพวกกองทุนทองคำเนี่ยมันจะมีพวกค่าธรรมเนียมรายปีซึ่งถ้าเกิดเราจะซื้อเป็นกองทุนรวมเนาะก็ซื้อผ่านแอปกองทุนได้เลยแอปไหนก็ได้หรือถ้าจะซื้อเป็น ETF ก็เข้าไปซื้อในตลาดหุ้นได้เลยพิมพ์ว่า GLD ขึ้นเลยหมายถึงในตลาดหุ้นไทยนะซึ่งข้อดีก็คือเงินขั้นต่ำในการซื้อเนี่ยถูกกว่าทองแท่งเราไม่ต้องรวมเงินเป็นหมื่นไปซื้อเป็นทองแท่งเป็นบาทหนึ่ง2 บาทอะไรอย่างงี้ใช่ปะอย่างที่2คือไม่ต้องถือเองแล้วก็บริหารจัดการโดยสถาบันการเงินที่น่าเชื่อถือนะและอย่างก็คือซื้อขายสะดวกทำผ่านออนไลน์นะแต่มันก็มีข้อเสียอยู่ก็คือไอ้กองทุนพวกนี้มันจะมีค่าธรรมเนียมรายปีอยู่ยกตัวอย่างเลยอย่างเช่นตัวของ ETF GLD เนาะ ETF ทองคำมีค่าธรรมเนียมรายปีเนี่ยอยู่ที่ 0.58% ต่อปีซึ่งถือว่าเยอะมาก จากมุมมองผมนะวิธีที่ 3 ซึ่งเป็นวิธีที่น่าจะดีที่สุดเท่าที่ผมลองดูมาหมดแล้วนะก็คือซื้อทองออนไลน์ผ่านผู้ให้บริการต่างๆที่เราอาจจะเคยได้ยินเนาะอาจจะเป็นซื้อทองผ่านแม่ทองสุกผ่านหัวเส้งเฮงผ่านออโรราอะไรพวกนี้เนี่ยซึ่งข้อดีก็คือขั้นต่ำในการซื้อเนี่ยถูกกว่าทองแท่งไม่มีค่าธรรมเนียมรายปีซื้อขายได้สะดวกแล้วก็ไวกว่ากองทุนอีกอย่างเจ้าที่ผมใช้อยู่เนี่ยขายปุ๊บเงินเข้าบัญชีเลยซึ่งเอาจริงข้อเสียผมมองว่าแทบไม่มีนะนอกจากความน่าเชื่อถือของแพลตฟอร์มที่เราไปซื้อเขาอะเพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วผมมองว่าซื้อผ่านช่องทางเนี้ยดีที่สุดแต่ถ้าเพื่อนๆยังไม่รู้ว่าจะใช้เจ้าไหนดีผมขอแนะนำ Dime สปอนเซอร์ของเราเลยในวันนี้นะแล้วก็เป็นแอปที่ผมใช้อยู่ด้วยฮะ Dime ช่วยซื้อทองได้ด้วยเหรอใช่แล้วที่เนี่ยเขาซื้อได้ทุกอย่างเลยนะไม่ว่าจะเป็นทองคำหุ้นไทยหุ้นต่างประเทศหรือแม้กระทั่งกองทุนเนี่ยแอป Dime ที่พวกเรารักตัวเนี้ยรวมทุกการลงทุนเอาไว้ทั้งหมดในที่เดียวเลยแล้วก็ใช้โคตรง่ายบอกไว้เลยนะซึ่งข้อดีของการซื้อทองผ่าน Dime เนี่ยนอกจากจะซื้อง่ายเริ่มต้นเงินลงทุนขั้นต่ำแค่100 บาทแถมยังเป็นช่องทางที่ค่าธรรมเนียมเนี่ยต่ำที่สุดเพราะว่าเขาไม่คิดค่าธรรมเนียมอะไรเลยโคตรดีเหลือจะเชื่อแถมการที่เราซื้อทองผ่าน Dime เนี่ยทำให้เราไม่ต้องไปเปิดใช้หลายแอปสามารถย้ายเงินลงทุนจากทองไปเข้าหุ้นหุ้นไปเข้าทองได้อย่างง่ายดายนะอันนี้ก็คือข้อดีของการที่เราลงทุนทุกอย่างได้จากที่เดียวซึ่งถ้าใครสนใจซื้อทองผ่าน Dime เดี๋ยวผมรีวิวให้ฟังซึ่งผมขอสรุปจุดเด่นหลักๆของการซื้อทองผ่าน Dime ก่อนแล้วกันเนาะอันดับแรกก็คือการซื้อทองผ่าน Dime เนี่ยจะเป็นทองคำแบบ 99.99% โดยที่มีราคาอิงกับตลาดโลกสามารถซื้อขายได้แบบ real time ตั้งแต่ 7 โมงเช้าถึงตี 3เรียกได้ว่าไม่ต้องนอน <laughs> มีขั้นต่ำการลงทุนซื้อทองเริ่มต้นใช้เงินขั้นต่ำแค่100 บาทซึ่งถือว่าถูกมากเมื่อเทียบกับการซื้อทองสมัยก่อนที่แบบมันจะมีขั้นต่ำอยู่ที่ 0.1 บาทหมายถึงบาททองคำนะหรืออาจจะเป็นแบบ1 บาท5 บาทอะไรอย่างนี้เลยกลายเป็นว่าเดี๋ยวนี้ซื้อทองออนไลน์ง่ายกว่าเดิมมากไม่มีค่าธรรมเนียมการซื้อขายซึ่งถือว่าดีมากตอนแรกผมไม่เชื่อด้วยซ้ำ <laughs> ถึงขนาดที่ทีมงาน Dime เนี่ยพิมพ์มาบ่นเลยนะว่าแบบที่ทำไปแทบไม่ได้ตังอะไรเลย <laughs> แอปเนี้ยเขารวมหลายการลงทุนไว้ในที่เดียวเวลาเราจะโยกย้ายเงินจากหุ้นไปเข้าทองทองไปเข้ากองทุนอะไรเงี้ยมันสะดวกกว่าไม่ต้องถอนเงินเข้าออกหลายแอปครับผมแบบที่บอกไปนั่นแหละและอย่างที่ 5 ก็คือทาง Dime เนี่ยเขามีบัญชี FCD ด้วยเป็นบัญชีเงินฝากต่างประเทศให้ดอกเบี้ย 5% เพราะเวลาเราซื้อทองกับทาง Dime เนี่ยเราจะใช้หน่วยเงินเป็น USD อยู่แล้วซึ่งไอ้เงินที่เราเอาไว้รอซื้อทองหรือว่าได้จากการขายทองออกมาเนี่ยก็จะได้ดอกเบี้ย 5% ไปด้วยนะถือว่าสุดคุ้มก็สำหรับคนที่มีแอป Dime อยู่แล้วเนี่ยก็สามารถที่จะ ไปกดเปิดบัญชีเทรดทองคำบนแอปได้เลยกดตามแอปไปนิดหน่อยก็จะสามารถกดซื้อได้เลยครับผมง่ายมากหรือถ้าเกิดใครยังไม่มีแอป Dime เนี่ยก็ให้ไปดาวน์โหลดแอป Dime ลงมาก่อนแล้วก็กดสมัครใส่รายละเอียดตามที่มันขอในแอปไปเรื่อยๆแป๊บเดียวก็เปิดเสร็จครับผมลองไปกดดูมันง่ายกว่าที่คิดพอเรากดสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะมาที่หน้าแรกของแอปนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆยังไม่เคยเติมเงินให้ไปที่หน้าเงินสด จากนั้นก็กดฝากเงินตรงนี้ครับผม กด Copy ป้าบแล้วก็โอนเงินเข้ามาได้เลยตัวนี้จะเป็นบัญชีหลักๆของเราซึ่งนอกจากบัญชีตัวนี้ผมขอพูดเสริมหน่อยละกันก็คือมันจะมีตัวของบัญชีที่เป็น Dime USD ตัวนี้เราจะเอาไว้ซื้อพวกหุ้นต่างประเทศหุ้นอเมริกาอะไรพวกนี้หรือบัญชี Dime FCD ตัวเนี้ยเข้าใจว่าเขาจะบังคับให้เปิดตัว FCD ด้วยอยู่แล้วถ้าเกิดเราอยากจะซื้อทองคำมาเนาะซึ่งบัญชีตัวนี้แหละจะเป็นบัญชีที่ให้ดอกเบี้ย 5% แล้วก็สามารถใช้ในการซื้อทองคำได้ด้วย โอเคเอาเป็นว่าอันดับแรกก็อย่างที่บอกไปโอนเงินเข้ามาในบัญชีของ Dime Safe ตัวนี้กดฝากเงินกด Copy พอเราฝากเงินเข้ามาเสร็จปุ๊บมีเงินในบัญชีแล้วให้ไปที่แท็บลงทุน เลือกที่ทองคำ จากนั้นเลื่อนลงมาแล้วก็เลือกตัว partner ที่เราจะซื้อด้วยครับผมซึ่งเอาจริงๆเนี่ยทาง Dime เนี่ยเขาเป็น partner กับพวกร้านทองที่สามารถใช้ซื้อทองออนไลน์ได้ใช่ปะอย่างตอนนี้เนี่ยเขามีให้เลือกแค่ choice เดียวอยู่ก็คือแม่ทองสุกก็กดเข้าไปก่อนครับจากนั้นก็สามารถกดซื้อทองได้เลย ซึ่งเราสามารถเลือกได้เนาะว่าเราจะใช้เป็นเงินบาทที่มาจาก Dime Safe หรือว่าจะเป็นเงิน USD ที่มาจาก Dime FCD ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆเติมเงินเข้ามาใช่ป่ะเพิ่งเติมเงินมาครั้งแรกเงินมันจะอยู่ในบัญชี Dime Safe ครับผมจากนั้นก็ใส่จำนวนเงินที่ต้องการซื้อเนี่ยมูลค่าขั้นต่ำแค่100 บาท ซื้อทองได้ ไม่มีค่าคอมมิชชั่นกดตรวจสอบคำสั่งกดยืนยัน ใส่รหัสแป๊บปึ๊บ เสร็จสิ้นเนี่ยมันก็จะขึ้นว่าเราเนี่ยได้ซื้อทองไปแล้วนะไม่เสียค่าธรรมเนียมด้วย เนี่ยค่าคอมมิชชั่นอยู่ที่0 บาทเลยเห็นป่ะซึ่งคำสั่งซื้อก็จะเป็นซื้อที่ราคาตลาดเนาะก็คือซื้อปุ๊บได้ปั๊บเลย Market Order ครับผมซึ่งถ้าเราซื้อทองมาแล้วก็ไปดูที่หน้าของสินทรัพย์ แล้วก็ไปดูทองคำที่อยู่ในพอร์ตของเราได้นะครับผมหรือถ้าเราจะกดขายก็ทำเหมือนเดิมเนี่ย ไปที่ลงทุนแม่ทองสุกแล้วก็กดให้เป็นการขายครับผม ซึ่งถ้าเราจะขายก็เหมือนเดิมเลยเนาะเราจะกดระบุเป็น USD หรือระบุเป็นน้ำหนักก็ได้สมมติผมขายทั้งหมดแล้วกันปึ๊บ พอขายเสร็จสิ้นปุ๊บเงินเนี่ยก็จะเข้าไปอยู่ในบัญชีที่เป็นตัวของ FCD อัตโนมัติเลยนะครับผมก็คือตัวของบัญชีนี้ FCD ซึ่งถ้าเกิดเราจะถอนออกมาจาก FCD ก็ได้เหมือนกันก็ต้องเปลี่ยนเงิน convert จาก USD ไปเป็นไทยบาทก่อนครับผมจากบัญชี FCD เป็น Dime Safe เนี่ย กรอกเข้าไปต้องการถอนออกมากี่ดอลลาร์เปลี่ยนเป็นสกุลเงิน ไทย ยืนยันป้าบ เงินก็จะเข้ามาอยู่ใน Dime Safe ครับผม แล้วเราก็กดถอนเงินจากอันนี้ได้เลย ตามปกติเหมือนกับเราใช้บัญชีธนาคารของเกียรตินาคินเลยก็เนี่ยกดโอนเงินแล้วก็โอนไปบัญชีไหนก็ได้แล้วทันทีทันทีเลยถือว่าสะดวกมากๆไม่ต้องรอ T+1 T+2 อะไรเลยนะแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับผมซึ่งก็เพื่อนๆก็น่าจะเห็นกันแล้วเนาะว่าเดี๋ยวนี้ซื้อทองผ่านออนไลน์มันง่ายถ้าเกิดอยากจะกระจายเงินลงทุนไปซื้อทองคำวิธีนี้ผมก็มองว่าดีที่สุดครับผมและจะดีกว่านั้นถ้าเกิด ซื้อทองผ่าน Dime สปอนเซอร์ของเราในวันนี้ <laughs> ซึ่งเอาจริงแอปเขาก็ถือว่าดีอยู่แล้วด้วยนะแม้ว่าผมจะไม่ใช่ติ่งทองขนาดนั้นก็เหอะแต่ถ้าเกิดใครสนใจจะซื้อทองอาจจะมองว่ามันเป็นจังหวะซื้อพอดีก็ซื้อผ่านแอปนี้ได้นะครับผมซึ่งถ้าเกิดใครสนใจจะสมัครเนี่ยสามารถดาวน์โหลดแล้วก็ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ผ่านลิงก์ที่ผมแปะไว้ใน description นะครับผมฝากใช้ลิงก์ผมด้วยจะเป็นการขอบคุณมากเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีครับเย้ ก็อย่าลืมนะว่าทางเราเนี่ยเดี๋ยวนี้มีการเปิดให้สมัคร Membership ได้แล้ววู้ฮู้อยู่ด้านไหนก็ไม่รู้นะให้ editor ไปตัดต่อเอาเอง <laughs> ฝากด้วยครับ F ก็ถ้าเกิดใครสนใจอยากจะสมัครเป็น member ช่องของผมเนี่ยเอาจริงๆ perk ก็ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะหรอกครับผมสำหรับตอนนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆสมัครเข้ามาก็จะได้มีชื่อแปะเอาไว้อยู่ตรง end credit ที่กำลังไหลๆอยู่ตอนนี้เลยนะแล้วก็จะมีแบตช์ขึ้นอยู่หลังชื่อด้วยยิ่งอยู่นานแบตช์ยิ่งสวยนะผมตั้งใจออกแบบมาให้มันเป็นธีมเกมเลยนะแบบเหมือนหมากรุกของในเม No Game No Life อะไรอย่างเงี้ย <laughs> No Game No Life หมากรุกที่เป็นสีลุงๆอ่ะ No No Game No Life No No Sense of Life วี ก็ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนเงินเข้ามานะครับผมต้องรีบขยันลงคลิปแล้ว <laughs> ไม่ได้ลงนานนะ